วันนี้มาดู สิบ ปีก meta กันครับว่าจะมีใครกันบ้างที่ติดมา list ในช่วงนี้ครับ ก็หลังจากช่วงนี้ก็หลังๆมาจะเจอ full team บ่อยมากครับ ก็ที่ถือว่านักเตะหลายๆตัวราคาพุ่งไปไกลมาก เดี๋ยวเรามาดู สิบ ปีก meta ที่ราคาไม่เกิน สองหมื่น เอ็ม กันบ้างครับว่าสำหรับงบพื้นฐานน้อยๆแล้วใครที่เราจะยังสามารถใช้งานได้ในระดับดีกันบ้างครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ตัวแรกครับผมให้เป็นแซดนาปรีในปี แอล โอ แอล ครับ ปีนี้ต้องซื้อบวก ห้า เท่านั้นนะ ใครมีงบก็เอาปีที่บวกเยอะกว่านี้ครับ แต่เน้นขอบวก ห้า นะครับสำหรับแซดนาปรีครับ ปีนี้ ซ้ายสี่ขวาห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ปีอื่นๆสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ราคาปีนี้ก็ประมาณ หมื่น เอ็ม ครับ ตีกลมๆเลย ที่เลือกปีนี้มาครับแซดนาบรีเป็นตัวที่วิ่งเร็ว ยิงขวาคม ยิงซ้ายไม่ค่อยเท่าไหร่ครับปีนี้ แต่ถ้าเป็นปีสองเท้าก็ถือว่ายิงดี สปีดต้นความเร็ว หนึ่งร้อยสิบหก เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบหก ครับ เลี้ยงบอลติดเท้าเนี่ย ที่ให้เลือกปีนี้เพราะว่ามันมีค่าเปิดบอลครับ เปิดบอลได้ถึง หนึ่งร้อยห้า ครับ แต่ถ้าเป็นปี สิบเก้า ยู ซี แอล ตัวนั้นจะเปิดบอลได้เยอะมาก ค่ายืนตำแหน่งอะไรก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับสำหรับแซดนาปรีฟูได้ทั้งฟูเยอรมันอาร์เซนอลไม่ได้ฟูเอาไปเล่นฟรีทีมได้เหมือนกันครับสำหรับแซดนาปรีตัวต่อไปครับก็เป็นอีวานเปริสิตครับแนะนำเป็น ปี ซี ซี ครับก็ใครงบน้อยก็ซื้อบวกหนึ่งขึ้นมาเนาะพันกว่าเอง แต่ถ้าใครมีงบก็บวกเยอะๆครับหรือแนะนำต้นขั้นต้นก็กำลังบวกสามกำลังดีครับแต่ถ้าได้บวกห้าจะ work มากครับสำหรับอีวานเปริสิตแต่ราคามันโดดไปโคตรไกลเลยเนาะ โอเคสำหรับอีวานเปริสิตปี ซี ซี ครับก็ เอ พี มาที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะอีวานเปริสิตนี่สองเท้าทุกปีครับที่แนะนำปีนี้เพราะว่ามันมี Early Cross ครับ หลายๆ ปีก่อนหน้านี้มันจะไม่มี Early Cross มาครับ ก็มันจะได้ทั้งยิงคมเปิดบอลดีครับ แล้วก็ส่วนสูงที่ดีด้วยรูปร่างผอมนะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครับ ถือว่าเป็นตัวที่สูงใหญ่เลย แต่ skill move มีแค่ สี่ ดาวครับ มี Early Cross Finesse Shot ครับ เปิดได้ยิงได้เหรอถ้าบวกสามก็ราคา สี่พัน กว่าเองครับ ค่าพลังเด่นๆครับ สปีดต้นความเร็วคล่องตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ถือว่ากลางๆเนาะ ควบคุมบอล หนึ่งร้อยสิบสาม ก็กลางๆกัน จบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบสาม ยิงได้สองเท้าครับ ยืนตำแหน่งดี ไปยืนหน้าเป้าอย่างได้เลยครับสำหรับอีวานเปริสิตครับ ค่าเปิดบอลก็ถึง หนึ่งร้อยสิบ แถมมี Early Cross ด้วย เปิดบอลแม่นแน่นอนครับสำหรับเปริสิตครับเนี่ยเห็นไหมยืนปีกหน้ากลางรุกหน้าต่ำหน้าเป้าได้หมดเลย เกมรุกแทบจะไม่ลดเลยครับสำหรับ stat ของอีวานเปอริสิตตัวต่อไปครับก็เป็น ยู ซี บี โอ ครับก็สำหรับใครงบน้อยก็ขอแนะนำไอคอนนะใครงบเยอะก็ไอคอนบวกเยอะๆขึ้นไปครับแนะนำที่บวกหนึ่งขึ้นไปครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รูปร่างปกติถนัดสองเท้าครับ skill move เริ่มต้นที่ สี่ ดาวมี long shot speed dribble แล้วก็ playmaker ครับก็ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับตีกลมๆเนาะก็ full ได้โปรตุเกสกับฟรีทีมได้เหมือนกันครับสำหรับค่าพลังเด่นๆของ ยู ซี บี โอ ใช่ไหมสปีดต้นความเร็วจบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับ สกอร์คมวิ่งเร็ว ความคล่องตัวก็ถือว่ากลางๆครับ แต่ skill move ให้มาน้อยนิดนึงเนาะ ค่าเปิดบอล หนึ่งร้อยหก ครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ก็เป็นตัวรุกสารพัดตัวรุกเนาะยืนได้แทบทุกตำแหน่งเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับ คล่องตัว หนึ่งร้อยสิบเก้า ยูเซบิโอเป็นเร็วคมคล่องครับสำหรับ ยูเซบิโอเลี้ยงบอลติดเท้าได้ดี เปิดบอลก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับ แต่ว่าถ้าเหมาะเล่นจริงๆก็สายเลี้ยงสุดเส้น cut back เข้ามาหรือตัดเข้ามาจบเองดีที่สุดครับสำหรับ ยูเซบิโอไอคอนตัวต่อไปครับก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดในปี บี ที บี ครับก็สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดที่แนะนำปี บี ที บี มาเป็นจะเป็นปีที่เปิดบอลค่อนข้างดีแล้วก็บวกมี Early Cross มีพลังแฝงครบครันครับแต่มี สอง ปีให้เลือกนะ ถ้าอยากไปยืนปีกมี บี ที บี กับ บี ดับเบิลยู ซี แต่ถ้าชอบความเร็วไปปี บี ดับเบิลยู ซี ครับเร็วคม ส่วน บี ที บี จะออกแนวทางค่อนข้างครบมากกว่าครับ มาดูพลังค่าพลังครับเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยหก แต่ราคา bug นะปีนี้บอกเลย เก้าพันเก้าร้อย เนาะถ้าบวก สาม ก็ สองหมื่นสามพัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่พลัง หมื่นสามพัน เนาะ เอ พี ยี่สิบหก ครับซ้าย สี่ ขวา ห้า ครับ แต่ถ้าเป็นปีไหนที่เป็นหน้าเป้าจะซ้าย ห้า ขวา ห้า เนาะ skill move เริ่มต้นที่ ห้า ดาวครับ มี Early Cross Finesse Shot ครับ Long Shot Speed Dribbler Power Header แล้วก็ Technical Dribbler ครับก็ถือว่าพลังแฝงในเกมรุกครบครันครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับสำหรับปีนี้ถ้าบวกสาม speed ต้นความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบสี่นะเลี้ยงบอลติดเท้านะยืนตำแหน่ง หนึ่งร้อยสิบสาม ครับเปิดบอล หนึ่งร้อยแปด บวกกับ Early Cross นี่เปิดเหมือนจับวางแน่นอนครับฟรีคิก หนึ่งร้อยสิบ นะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดปีนี้ครับมันดีที่ว่ามี Early Cross กับ Power Header เนาะไม่ว่าจะเป็นปีนปีกเปิดโหม่งแต่ก็ฮุบเข้าไปด้านในไปยืนเป็นตัวโหม่งได้เหมือนกันครับเห็นไหมตำแหน่งตัวรุกไม่ลดสัก stat เลยครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดถือว่าเป็นปีที่น่าสนใจอีกปีหนึ่งครับ แต่ถ้าใครชอบสายคมตัดปันไปปี บี ดับเบิลยู ซี นะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด full team ได้ทั้งมาดริดแมนยูยูเวนตุสหรือโปรตุเกสก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าฟรีทีมก็ถือว่า work เหมือนกันครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดตัวต่อไปครับก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแนะนำปี ยี่สิบสอง ที เอส ขึ้นไปได้หมดเลยนะครับสำหรับคิเลียนเอ็มบัปเป้ปีนี้ก็ราคาประมาณ หมื่น เอ็ม ครับที่แนะนำปีนี้มาก็ถือว่าเป็นปีที่เกือบ top top ละถ้าลงไปปีนี้ก็เป็นปี World Cup นะแต่แนะนำให้ปีนี้ครับเนื่องจาก speed ต้นความเร็วอีกอย่างหนึ่งมีค่าเปิดบอล หนึ่งร้อยหกอ่ะถ้าปีต่ำๆกว่านี้มันจะสตาร์ทที่ต่ำกว่านี้นะครับ skill move มาที่ ห้า ดาวครับมี finesse shot หลักๆเลย speed dribbler แล้วก็ technical dribbler ครับสำหรับคิเลียนเอ็มบัปเป้นี่เป็นสายกระชากลากเลยนะครับใครชอบสายพลิ้วๆเร็วๆแนะนำครับ full ได้ปารีสแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ค่าพลังเด่นๆใน speed ต้นความเร็วครับเลี้ยงบอลคล่องตัวถือว่ามีกลางๆเลยจบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับแล้วก็เปิดบอล หนึ่งร้อยหก เนาะสำหรับเอ็มบัปเป้สายเลี้ยงกินตัวคนที่เล่น skill เก่งๆครับเลี้ยงตัดเข้าไปปั่นยิงเองจบเองเหลือไปยืนหน้าเป้าได้เหมือนกันครับก็สำหรับเอ็มบัปเป้เหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเล่นเล่นสไตล์ที่เลี้ยงกินตัวเก่งๆนะครับตัวต่อไปครับก็ไม่เป็นตัวนี้ ไม่มั่นใจว่าอ่านว่าอะไรนะใครรู้จักคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้หน่อยว่าอ่านชื่อว่าอะไรแต่ว่าเก่งแน่นอนครับสำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นปีกชาวจอร์เจียครับแนะนำปี ยี่สิบสาม ที เอส ขึ้นไปครับก็อยู่นาโปลีนะก็เอามาเล่นฟรีทีมดีที่สุดครับ skill move เริ่มต้นที่ สี่ ดาวมี finesse shot technical dribbler ครับราคาประมาณ ส หมื่นห้าพัน เอ็ม ครับก็ถือว่าจะค่อนข้างสูงเนื่องจากเป็นปีที่เป็น limited เนาะแต่ถ้าใครต่ำกว่านี้เป็น ยู ซี แอล ก็ถือว่าใช้ได้แต่ขอบวกห้าขึ้นไปนะครับถ้าเป็นปี ยู ซี แอล เนาะค่าพลังเด่นๆครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เอฟ พี ยี่สิบเจ็ด นะ speed ต้นความเร็ว หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบหกเห็นไหมเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับโอ้โหเลี้ยงบอลติดเท้าแน่นอนสองเท้าด้วยเปิดบอล หนึ่งร้อยสิบสาม ครับถือว่าไม่ได้น่าเกลียดส่งสั้นส่งไกล หนึ่งร้อยสิบ บวกบวกครับก็สำหรับตัวนี้ก็ได้ทั้งสายเปิดโมงตัดปั่นยิงเองจบก็ถือว่าครบเครื่องเรื่องปีกเลยครับสำหรับตัวนี้ครับฝากอีกอย่างหนึ่งครับใครรู้ชื่อคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้หน่อยนะครับผมไม่รู้จักจริงๆตัวนี้แต่ว่าเล่นนะเคยเล่นเคยลองเล่นปี ยู ซี แอล โคตรเก่งเลยปีนี้ตัวต่อไปครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับสำหรับซอนฮึงมินเนาะก็แนะนำปี เอฟ สี่ หรือใครมีงบก็เอาไปเป็นตัวนี้จะเป็นปีรองท็อปนะมีปี ที วาย เข้ามาแล้วเป็นปีท็อปที่สุดเนาะที่แนะนำปีนี้ครับราคาไม่ได้แรงมากตอนนี้ แปดพัน เองเมื่อก่อนผมซื้อ สองหมื่น กว่าตอนเด่นๆครับมี Early Cross Finish Shot Long Shot Speed Dribbler Technical Dribbler ครับ skill move เริ่มต้นที่ สี่ ดาวเนาะ Full Super หรือ free team ได้หมดเลยครับ speed ต้นความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เห็นไหมจบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า อ่ะยิงคม สอง เท้าแน่นอนแต่ข้อเสียคือบางครับเปิดบอลดีมี Early Cross ไม่ต้องห่วงครับปีนี้เปิดบอลยืนตำแหน่งหาช่องปฏิกิริยาได้หมดเลยครับยืนได้สารพัดตำแหน่งในแนวรุกทั้งหมดครับซอนจะเป็นสายที่ครบเครื่องนะเร็วคมคล่องแต่ข้อเสียคือเวลาโดนกองหลังเบียดเบียดนิดนึงอาจจะนี่นิดนึงแต่ว่ามีลูก เอ ไอ ที่เก่งเลยครับสำหรับซอนฮึงมินตอนแนะนำมีติดทีมนะตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับเป็นเดลเปียโลครับก็แนะนำปีนี้ ขึ้นไปนะ พี ดี ซี เนาะก็มี Finish Shot Playmaker แล้วก็ Technical Dribbler ครับถึงจะไม่มี Speed Dribbler แต่ว่าเป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีวิ่งเร็วนะสำหรับเดลเปียโลเนาะค่าพลังเด่นๆครับความเร็วอาจจะน้อยไปนิดนึงค่าจบสกอร์หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเห็นไหมยืนตำแหน่งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับสำหรับเดลเปียโลค่าเปิดบอลถึงหนึ่งร้อยเก้าครับก็จะเป็นปีสไตล์สองเท้าที่คล้ายๆกับเน็ตเวทแต่คมกว่าเน็ตเวทแค่นั้นครับสำหรับเดลเปียโลครับก็แนะนำเนาะมีติดทีมไว้ยืนได้หมดเลยปีกซ้ายปีกขวากลางรุกหน้าต่ำหน้าเป้าได้หมดเลยครับอีกอย่างหนึ่งเปิดบอลดีเล่น playmaker ได้ครับก็เป็นตัวสารพัดตำแหน่งครับแต่ถ้าไม่เหมาะกับสายที่วิ่งเร็วปรี๊ดปาร์ตเนาะตัวนี้จะไม่ได้เร็วขนาดนั้นครับแต่ตัวนี้จะเน้นหาช่องทำทางทำสร้างโอกาสให้เพื่อนมากกว่าครับสำหรับเดลเปียโรหรือออกฉีกออกปีกไปเลยแล้วก็เปิดให้เพื่อนได้เหมือนกันครับสำหรับเดลเปียโรตัวต่อไปครับก็เป็น พาเวล เนตเวดเนาะก็หลายๆคลิปที่ผ่านมาผมจะแนะนำเป็นปีไอคอนครับแต่ช่วงนี้ผมจะแนะนำถ้าเป็น free team ผมแนะนำให้เป็น พาเวล เนตเวดสำหรับความคุ้มค่ามากที่สุดครับ เอฟ พี อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะ วี อาร์ รวม หนึ่งร้อยสิบสาม ทั้งหมดครับซ้ายห้า ขวา ห้า skill move เริ่มต้นที่ ห้า ดาวครับ มี Early Cross Long Shot Speed Dribbler Playmaker ครับ ราคาเริ่มต้นที่ หมื่นหกพัน เอ็ม ครับ ก็สำหรับเนตเวดก็ยูเวนตุสกับ free team ค่าพลังเด่นๆครับก็พลังการยิงกับยิงไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหม มายืนดูค่าพลังตำแหน่งปีกครับคุมอึดหนึ่งร้อยสิบเก้า วิ่งได้ทั้งเกม speed ต้นคุมเร็ว หนึ่งร้อย สิบหก ครับเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบหก เปิดบอล หนึ่งร้อยสิบหก มี Early Cross นี่แม่นยังกระจับวางครับจบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบ ถือว่าน้อยครับ แต่ว่าเป็นปีกที่ค่อนข้างครบเครื่อง ยิงไกลได้ดี เปิดบอลดี ความเร็วก็กลางๆครับ แต่ความอึดนี่เป็นเลิศแน่นอนครับสำหรับพาเวลเนตเวดครับ เหมาะสำหรับสายกลางๆครับที่เล่นได้ทั้งเปิดโหม่ง เข้าไปจบเอง หรือปั่นบอลได้หมด ยิงไกลก็ถือว่าได้ขอค่าพลังรวมๆเห็นไหมครบเครื่องเรื่องเกมรุกครับสำหรับพาเวลเนตเวดส่วนตัวสุดท้ายครับเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดครับเป็นริคาโดกาก้าครับสำหรับปีที่แนะนำก็เป็นปีไอคอนหน่อย เอ พี ยี่สิบเจ็ด ครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ซ้าย สี่ ขวา ห้า ครับ skill move มาที่ ห้า ดาวครับ พลังแฝงมีครบครันครับ Finesse Shot Speed Dribbler Playmaker Swerve Shooting Chip Shot แล้วก็ Technical Dribbler ครับ ครบเครื่องเรื่องเกมรุกอยู่แล้ว ราคาก็ประมาณ สองหมื่น เอ็ม ครับสำหรับกาก้าก็ full ได้มิลานมัดริดครับหรือบราซิล แล้วก็เป็น full ทั่วไปได้เหมือนกันครับสำหรับค่าพลังเด่นๆครับมีความ speed ต้นความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเลย ยืนตำแหน่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับเตะลูกโทษ หนึ่งร้อยสิบสี่ ยิงโค้ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับปั่นโคตรดีบอกเลยแต่เท้าซ้ายนี่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบเจ็ดคล่องตัวก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหมือนกัน ค่าเปิดบอล หนึ่งร้อยหก ครับความอึดก็ หนึ่งร้อยสิบ ถือว่าน้อยนะ ความอึดนี่อาจจะต้องบวกเยอะๆหน่อยเพื่อที่จะให้ความอึดได้ดีครับควบคุมบอล หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับสำหรับกาก้าเหมาะสำหรับสายปีกที่ตัดปั่นได้กลางรุกได้หรือว่าจะเอาไปเปิดก็ได้สำหรับกาก้าผมคิดว่าตั้งแต่เล่นมานี่กาก้าเป็นตัวที่เปิดดีตัวหนึ่งนะถึงค่าพลังจะน้อยก็ตามครับ แต่ถ้าเทียบด้วยกับความสูงกับอันนี้ผมคิดว่าเก่งแน่นอนครับกาก้าแต่ถ้าเอาไปตัดปั่นยิงคมยิงไกลอะไรพวกนั้นดีกว่าครับสำหรับริคาโดกาก้าโอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ ปียอดนิยมในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับก็ที่ผมคัดมาก็ราคาไม่เกิน สองหมื่น เอ็ม เนาะแต่ก็จะมีหลุดเป็นตัวที่เป็น Limited สองหมื่นห้าพัน เอ็ม ครับแต่ก็ใครมีงบน้อยก็สามารถขยับลงไปเป็น ยู ซี แอล ได้นะครับเพื่อนๆมีตัวไหนที่แนะนำกันเพิ่มเติมนอกจากนี้บ้างครับก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปแนวนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปครับไปแล้วครับสวัสดีครับ